Richman Shop นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมไวแถมผ่อนได้นะครับ ยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดให้เติมแบบ Open ไอ ดี กับเกม Arena Breakout Infinite ครับ เติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลด แถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน ไม่ให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับ จะบนเว็บไซต์หรือ ไลน์ สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลย คิดจะเติมเกมนะครับ คิดถึง Richman Shop ครับ ไปตามกันเลย เฮ้ย พันหนึ่งเลยเหรอคุณคุณออสเอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ มาบอกมาเลยครับ ขอบคุณจริงครับสำหรับ donate โดยตรงครับ ขอปืน Desert ครับ
ต้องเติมแล้วมั้งถ้าซื้อ ได้ skin มีดแล้วอย่างเงี้ยถ้าได้มาพันหนึ่ง
ได้ Desert Desert ก็เดือดซีเอาละ Desert ทอง
เอาเกมมาจากไหนนะก็
นี
เอส วี ดี เล่น่ง่ายปะอยากลองเล่น
ไฟฉายด้วย ไอดอลพี่ชายโอขอบคุณมากครับ
จำไม่ได้อะน้องเอฟพีอะ
ขอบคุณจริง ๆ ครับผม ใส่เล
ไม่เอาเลยอะ
ย นี
ไม่ใช่ทาง
่ แป๊บนึงหาหมวกหกที่มันแบบ
จริงคือ
แข็งๆกว่านี้หน่อย
จะดีขนาดนั้น
นี่
แพงอีกต่างหาก
คือปืนมาดูน่าเชื่อถือนะเวลาถืออะ
Desert มันต้องได้สักสองสาม
เนี่ย
kill นะอันนี้ ขอละ เอาจนกว่าจะได้ kill อะ ขอซิ่งหน่อยเว้ย เจอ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  ฝั่งนั้นเห็นหมวกขาวหนี แต่เห็นปืนพกพวกวิ่งใส่อะมาดิ ผมมีองครักษ์พิทักษ์สามคน ไป
มาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย
ไปดิไปดิข้างล่าง เล่นผิดทาง
<laughs>
ไม่จริงๆน่าไปเล่นกับไอ้เช่นนะ
คือมันควงปืนโคตรเท่อะเดี๋ยว โคตรตึง จ๊อบกูเจอ
ไปบอท
เออมันอยู่ไววุบ ไววุบ
โอเคไป
ลืมเพจ
จะแบ่งได้แบ่งได้แบ่งได้
ไม่กด save หรอ
ซิกซิกมาบอยไม่เหมือนจะไม่กดนะ
อ่ะจ๊อบ เดี๋ยวให้สามอันเลย
โอ้ย
จำได้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างงั้นนะ
เอาเลย
อะไรกดเปิดกระเป๋า
พี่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 
อ่ะเหลืองมาแล้วเหลือง
ข้างล่างวิ่งกันกบกับกบกับเลยคิดเช่น
มาบอยไม่มาวะ
กำลังไปแป๊บนึง
พุ่งนะเดี๋ยวพุ่งทะลุนะ
สวัสดีเพิ่งมานี่มัน Go Eagle yes sir
อุ้ย
ข้างใน
ต้องใช้ลูกของโนเกียให้เลยครับ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
อุ้ยเน็ต
เฮ้ย
ไอจู้
ตุ้ม
เจ็บ
มาเรียกผมนะเดี๋ยวผมพาเข้าไป
พี่ขอผ่านแป๊บนึง เสร็จ
ได้ได้
ปืนพกยิงขู่เว้ยใคร request หรือทำเองมีคน request ครับมีคน
หมวกสี่นะไว้หมวกสี่นะที่แบบ
request donate หนักด้วย เป็นพันอะ
ผมว่ามันไปปิดประตูหลังเลยว่ะเฮียแม่งเอ้ยถ้าเขาย่องมาตาย
เออ
เป็นแน่เลย
เปิดประตูห้ามปิด
มาอยู่ขวาชิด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 เน็ตเน็ตเน็ตมันกำ
ไปไหนไปไหนซ้ายขวา
ผมไม่มีเน็ตนะ อุ้ย เอ็ม เค ทู ด้วย โอ้ เอ็ม เค ทู
เฝ้าก่อน
โอ้ย เฮ้ย เสียขึ้นบันไดมา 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 บอท เฮ้ยบอท โอ้ยบอท ยิงไม่อยากจะกระตายเนี่ย
ถ้าจำไม่
ไปบุ๊มันมีคนอ่ะ
แรงแรงแรง
อุ้ย ปืนก็แรงไปนะเนี่ย ยิงเข้าตัวไม่กี่เม็ดตายเนี่ย
เฮ้ย
แต่ว่า
อุ้ยวิดีโอ
อยากรู้อยากเห็นไม่อะไรน้อง ชัดเลยวะ
พี่กูจะยิงบอทอยู่ข้างล่างอยู่เลย
มันไปแล้ว มันถอยไปหลังไอ้นี่หรอ
ยังซัดบอทอยู่เลยเนี่ย
จับเซฟกลางเปิด
แอบได้แอบได้
ตัวใกล้ตาย ตัวใกล้ตาย
สวย
ไปละ
สวยไปลองให้หน่อย
ตายปะตายยัง
ตายตายสอง
ตายแล้วตายสองตัวเลย
มีตัวเปิด safe ข้างล่างนะ เฮ้ยเพื่อนกูนี่หว่าแต่มันเป็น smoke อะจ๊อบ smoke ตรง safe วงกลมอะ
สรุป safe safe hot zone มีใครไหมเนี่ย
มาเลยดิ
อืม ลุยเลยละกันมา
บอทเดินไปทางบันไดบาร์
ตอนนี้บอทตายแล้วเนี่ย มันน่าจะเปิดไปแล้วนะ
แล้วน่าจะมี
เฮ้ย ยังไม่เปิด
บอท
ระวังแล้วกัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ห้องกระจกปะวะ หรือหน้าแพนนิ่งวะ
เรากูวิ่งมาฝั่งนี้วะ
อันนี้บอท
กูกูเล่นแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย
หน้าแพนนิ่งบอทเต็มเลย อ้อจบไม่มี
ฮะ หน้าไม่โยกเนี่ยเฮ้ย เราก็บอทแป๊บ
ไปศพใครวะเนี่ย
ฮึบ
ตี้มันหมดยังวะ
ฮึบ
ไม่น่าหมดนะเพราะว่ามันมันสโมกอยู่ข้างล่าง
อุ้ย
เฮ้ย
อยู่เลยตอน
น้องแป๊บนึง
พี่วิ่งไปปิด เดี๋ยวนะ พี่วิ่งไปปิดประตูอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหเทน่า
ใช่พี่
โอ้ยอะไรวะ
โอเค
ของแบบกำแจ
รู้เรื่อง
บอทบันได
แปลก
บันไดคู่
เฮ้ย ใครย่องมาหน้าผม ก็พอพอใช้อ่ะ
ไม่สวย
พอกินพอใช้ ไม่แน่นอ่ะ ของไม่มีอะไรเลย
นี่บอทเดียว
ปืนกี่ปืนกี่อัน
ปืนอันเดียว มันคือเหมือนแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่
ไม่มีของออกแล้วเว้ยเฮียมึงจบเลยกันไวยังวะ
ไม่เงย เอ็ม โฟร์ กระสุนขาว โอ้ my god
โอ้ my god
ในกล่องเปล่าเฮ้ยทำไมบอทดรอปกระเป๋าเขียวด้วยเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ มันเอามาเนี่ย
แค่ควงก็เท่แล้วจริง ซื้อมาควงก็เท่แล้วครับ ดูดิ แง่กระสุนทีควงที แล้วก็แบบเอาขึ้นมาควง ดูดิ ออกอะไรก็ไม่รู้
แล้วมันไปอยู่ไหนของเนี่ย
ไปดู kitchen ไหมไปดู kitchen ไหม
ไม่เจอมาหลายวันละ น่าจะเหลือตีคิทเช่นนะ
ไปเราไปดู kitchen ดีกว่า
ด้วยอ่าอ่าเอาเปิด นี่
เฮ้ยสั้นด้วย ต้องพับต้องพับยิงปะ
โอ้โหลองดูพี่
โคตรดีด
โอ้ย
เฮ้ยใครกดอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย รีบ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 ฮัลโหล
แปลกๆลุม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 
เนี่ยเราเนี่ย
ดูไว้พี่หญิงนะพี่ ตายตายตาย
ไปครับ
อะไรของมันวะ
ตายปะ
ตายแล้ว
ตายตายตาย
มันมากดอะไรตรงนี้อ่ะ
แชปแมนโอ้โหของโคตรกำ
กูบอกแม่งบึ้มบ้ามบึ้ม
เลดผ่อนคลายอ่ะ
เหลือ kitchen ว่ะ
ไอตัวนี้ป่ะ
อ้าวตัวนี้มันก็ยังไม่หมดอยู่ดีอ่ะ
ปิงไม่ลงเหรอ
เออ
เออปิงไม่ลงว่ะ
ไม่ลง
พี่เลิฟ
ที่เหลือคือ
ใครได้วะ อ้าวเริ่มได้เหรอโทษโทษ
My dog tag
โอ้นึกว่ายิงได้กูกดไปหมดแม็กเลย sorry sorry นะ
ใช่พี่เดี๋ยวเลดหน้าพี่เอาเอาไปกันอิ่มๆเลย
มันก็วิ่งมากดแบบ
แล้วมันมา แล้วมันมากดอะไรตอนนี้เราเดิน
มันก็หล่อน
เอาว่าอยู่กันเต็มลาน
เลื่อน
พอตัว เอาจริงป่ะกูแง่กระสุนบอททั้งทั้งแมปไปนะครับคือเจาะกันแล้วนะ
อืม
กดเลย
เฮ้ย
นี่ไงกูบอกแล้
เอาปะ
เอาไหมเอา
ว
ไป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 ดักไปดักด่วนด่วน
ไหมเอาไหม
กูเห็นอยู่ว่าอะไรแวบๆเดินผ่านอ่ะ
แบ่งเพนอันหนึ่งดิโยนลงพื้นเลยเอ็ม
อย่ามันหลุดอ่ะ
อย่ามันหลุดนะ มันไม่แน่ใจเหรอ
เน็ต กู
มันรู้แล้วก็จัดอย่างเงี้ย
โหเอ็มมัวแต่พันจบละ
กูดำกูดำพี่ ข้างใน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 จะออกแล้วข้างในจะออกแล้ว
เอ้า กูดันเลย มันมันเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ออกก็ได้นะ
ออกไปแล้วทุกคน
เราก็ออกเหมือนกัน ผมมั่นใจว่าผมถึงหนึ่งล้านนะผมรู้กระสุนบอทเยอะมาก ล้านสี่ คุณที่สนับสนุนนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ดูอยู่นะครับใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามเนี่ยฝากกดให้กันคนละหนึ่งทีนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการ stream หน่อยนะครับผมเปิดการมองเห็นด้วยนะครับอย่าลืมนะตอนนี้เป้าหมายของเรา road to หนึ่งแสน subscribe นะครับค่อยๆไปนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกมนี้ลง stream Rainbow Six เปิดเยียสิบแบบยิ่งใหญ่นี่เราอาจจะมีโอกาสแตะหนึ่งแสน subscribe นะครับผมใน YouTube นะ
ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่ง
ใหญ่ยิ่งเลยจะได้โล่เงินน่ะ อยากได้โล่เงินจ้า
ว้า
ยังไม่ได้อีกเหรอ ไม่ได้มาแล้ว
ได้ยากอยู่นะเฮ้ย
เฮ้ย อย่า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 เร็วนะ ดักเลยรอบนี้
ยิงกูดัก
มาปะเหมือนมาเลยเฮ้ย
เหมือนมามาเหมือน มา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  เหมือนได้ยินอ่ะ
อุ้ย
ตายหนึ่ง
นี่ไง
ตาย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 
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
อยู่ขวาเลยใช่ไหม
ขอบคุณมาก
sigma boy อ่ะได้ยิน sigma boy เมื่อกี้
ซิกมอยซิกมาบอยซิกมาบอย
ประมาณ
ก็ขอได้ไหมอ่ะจ๊อบ <laughs> ติดเหรอ
ไม่ติด
ไอ้กูจิ้มก่อนจ๊อบ กูจิ้มก่อน <laughs> จ๊อบอดไปอดอดอดอันนี้มึงอดจริง
ของ
ถึงก่อนครับถึงก่อน
อื้อ
<laughs> ขอของแดงบ้างเถอะนะ คือแบบ วันนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ
สามช่องเพียง
โอ้โหจ๊อบมันให้ช้างน้อยกูวะ
ซิกมาบอยซิกมาบอย
อุ้ย
วันนี้ดึกครับวันนี้ดึกนะพรุ่งนี้วันหยุดนะก็
ที่มึงอุ้ย
อยู่กับทุกคนหน่อยพรุ่งนี้ทุกคนก็น่าจะแบบตื่นสายได้แสดงว่าวันนี้นอนดึกได้นะครับก็อยู่เป็นเพื่อนทุกคน
ลืมอ่ะฝั่งนู้นลืมอ่ะ
หลอดหลอดลูกศพไปจ้าป่าวะเหี้ยมันสอยศพมึงแล้วมั้ง
ไม่มีไม่มีตกเมืองอยู่
หลังตึกปะ ใครวิ่งเนี่ยใครวิ่งเนี่ย
ตาย
เออ
โอ้กูน่าจะรอให้มันโอ้ย
หลังตึกใช่ไหมหลังตึกตายปะ
แล้วโดดลูกนัดเลยเหรอ
มันนั่งมันใช่หลังตึก มันฟาร์มอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ขอเหล็กมันได้ปะ เหล็กอะไรอะ
ได้หลีกเกาะเลยอ่ะ
เหล็กพี่กำอะ โอ้เหล็กกรอบไหมเอาเหล็กเฉยๆจ๊อบมีเหล็กไหม
ติดเกาะไม่มีเด็กไม่ใช่ไม่ต้อง
โอ้ยอะไรวะ แต่เหล็กเกาะ มาดูชมหน้าเฮ้ย
มาดูศพพี่จ๊อบยิงดิศพพี่จ๊อบยิงตัวแรกเลย
ทำไมมันแรงก่ำเนี่ยเลยวะ
แต่ดีอยู่มันไขห้องดาร์กรูมให้กูฟรีอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> กู
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าแบบมันมันไม่ได้ไข่ใช่ไหมมันเลยเสียดาย
ไขมัน เออ ใช่
ไอไฟไอฟอร์ฝั่งนู้นน่าจะได้อยู่เปล่า
มีอะไรบ้างวะเนี่ยเอี่ยมเลยปะ
หิวเซฟแล้วกู
มันน่าจะอยู่เจนนะบอทตาย
ทำไมมันดึกๆแล้วมันเงียบจังเลยวะ เซิร์ฟจีนอะ
ไอ้เซฟเซฟเปิดใครเปิดโอ้โหเวอร์ไม่ไปเปิดเซฟคนเดียวจับ
เว้ย <laughs> ตึงปะล่ะ
ให้มันเถอะไอ้เหี้ย
คล่องตัวเว้ย
ชอบเลย
ชอบใจ ชอบใจเจล
ดู ดู
ปล่อยแม่งโดนหลังไอ้สัตว์
please ตายแล้วเว้ย go right on อ้าว นี่ทำไมเนี่ย เอ็มเบลเซฟเบลเซฟฮาโซนเดี๋ยวเฮ้ยไอ้จอมมาได้มามาได้มากระโดดขึ้นไปเราไปเชื่อเลยคนเลยเมื่อกี้
ก็ออฟฟิศมีว่ะ กี่ตัว
บันไดบาร์ขึ้นไปเออขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้บ้าเหรอ ผมมาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหลกก็มันบันไดบาร์ท็อปบันไดบาร์
อ๋อ
ไอ้น้องหมายถึงว่ามันเจอน้องหมายถึงว่าผมจะเจอดิเฮ้ย
อ๋อโอเค เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมา
ใช่ไหมผมต้องเจอใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ใช่มันเลี้ยวเข้าเชื้อไป บอลหรือคน
คน
อยู่ข้างใน เอาเน็ต
เน็ตเน็ตกำกำกำเร็ว
มันอยู่ข้างในเหรอ ในเชื้อปะ
ใช่มันอยู่ข้างใน
ปิด
ห้องแดงห้องแดง
ปิดประตูเอ้ยปิดประตูก่อนได้ปะ โอ้โห
อืมมันปิดประตูแล้วมันปิดประตูแล้ว
เฮ้ยแล้วใครกำเนี่ย
มันกำ
เฮ้ย ว้าว
เข้าออฟฟิศเข้าออฟฟิศเข้าออฟฟิศ
มามามาจากเชื้อไง
อ๋อ น่าเชื่อ
เชื้อเหลือเหรอเชื้อยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ
เหลือเนี่ยเนี่ยมันกำเนี่ยอยู่ตรงป้ายเนี่ยบนหัวกูเนี่ยเอ็ม อ๋อไม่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 ประตูประตูชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่จ๊อบจ๊อบระวังระวังระวัง
นี่อะไรของบวยวะว่า
ชั้นหนึ่งหน้าอินเฟอร์ฮอลเวย์
ไอตัวนี้กระโดดลงไปวะ
จบไปแล้วเหรอ
ใช่ตัวที่อยู่ในเจนอะกระโดดไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย ตายเลย
มันโดด
ตาย
กูก็โดดตามเลยก็แล้วกัน
เฮ้ย เอาเว้ย
ทีเสิร์ฟเพื่อนกูได้กินเลือดแล้ว
เราไปไหนวะแหละ
โดน
ไม่รู้อ่ะพี่
อยากเห็นปะ
เอฟโฟร์ เอฟโฟร์
โฟ
มีบอทยิงตรงนั้นด้วย
อุ้ยยิงเข้ากรอบสองเม็ดตายเลย ตึง โคตรฮัลโหล YouTube แน่นอนช็อตเมื่อกี้
ชุดตะเละอะชุดตะเละอะไรนะชุดตะเละ
ใช่ใช่
มันทำไมเจอตี้หล่อมแหลมอยู่แล้ววันเนี้ยคือมีถ้ามีคนหนึ่งแบบปืนแบบปืนพกมันจะแบบพาเราไปเจอหล่อมแหลมปะ
อ๋อจ้า
อืม
ไม่น่า
ไม่น่านะ
คนที่โดเนทผมเขาต้องภูมิใจไปอืมฝั่งนี้ก็ดูเงียบๆเนาะ
เสียงใครวะ
เฮ้ยเสียงใครอะ
เช็คในห้องน้ำที
เฮ้ยแนวน้ำมีเฮ้ยกูเองกูเองกูเอง
ยิงยิงยิง
ตาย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 เฮ้ยโอ้แล้วกูไปคิด body block กัน What the fuck เฮ้ยกลับตัวบ้าน let's go
<laughs>
เฮ้ย
What the
หมดละอันเนี้ยหมดละหมดละ
เจอ โตโต้ ชุดเครื่องนอนเลยเนี้ย
เอออะไรวะ
ปืนมันแรงจังอะเออปืนมันแรงมากเฮ้ย เฮ้ยแล้วปิงหมดแล้วเนี่ยจ๊อบ
เออหมดจริงว่ะ
เอ้า
ทิ้งกระเป๋าไว้ไหน
สมที่มึงยิงได้อะไม่ใช้สกาเหรอขอกล่องมาได้ปะงั้นอะสี่
ที่เหมือนลงห้องแสนเลยว่ะ
สี่เก้าถ้าสี่เก้าเป็นห้องแสนที่บอทเป็นห้องสามแสนนะแค่นั้นแหละเนี่ย
นั่นนะ
rank master เนี่ยโอ้ย
มีแต่ rank master ทุกตัวเลย
แจกของให้เราไปเนี่ย
จริง
เฮ้ย
ว่า เกมสปาบอทมาปะวะ
เสียงอะไร มานึง
เสียงอะไรมันจะมีอะไรอีก
อ๋อบอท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 
เป็นคนบอกว่าเคลียร์แล้วไม่มีหรอกคนนะ ใจอยู่คนเดียว
ก่ำจัด
โอ้ถ้าเจออย่างนี้บ่อยๆกูซื้อกุญแจมาจริงๆนะ
กูวิ่งลูดเลยนะ
โอ้โหเทปก็โง่
แต่เซฟพี่ไม่โง่นะ
สิงโตเหรอได้ของแดงเหรอ
ใช่ได้ของแดงสิงโต
อ๋อโอ้ไม่ผมไม่น่าเปิดเลยทางนั้นอะ
แต่ว่า kitchen เราเราฟาร์มไปยัง
อินเฟอร์เปิดไปยังอะ
ขับแล้วจ้า
kitchen ฟาร์มแล้วเหรอ
เฟอร์เปิดแล้วจ้า
โอ้ ยู พี เอส
อินเฟอร์เหรอ
เคยได้อยู่เหมือนกันนะสามชิ้น raid เดียวครั้งเดียว ผมเคยได้มากสุดแค่สองชิ้นอะ สามชิ้นนี่คือดวงดีเกินไป
เออคำสั่งออกแล้วเหรอคำสั่งอะไรอ่ะ เปิดให้ยกย้ายด้วย เฮ้ยมันต้องจะยกย้ายไปไหน
ก็ไปไหนอ่ะ หาเมียน้อยดิไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่มี
มา
เวลา ไปหาเมียน้อย
อ่าสบายสบายสำหรับ raid ปืนพก
มาแล้วเว้ย
โอ้ย
กระเป๋าหายไปไหนอะ
นี่ไงกระเป๋านี่ไง
เจอกันแล้วเนาะ
เจอกันครับทุกคน
ลอยบนฟ้าน่ะ
ตัวตาบอดแล้ว
โอ้ย แล้วถ้ามันเนตขึ้นมาแล้วกูโลนะเว้ยกูโลนะเว้ย
โอ้ยโอ้ย ถ้าตายนะถ้า เออเอ้ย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 
ไอ้เชี่ย โอ้กูแดงอยู่ โอ้กูแดงอยู่ถ้ามันตายจริงรู้เรื่อง ตายจริงรู้เรื่องคอนเทนต์จริง
เอาเอาเอาเลย
สองล้านแปดอะไรวะเนี่ย
เอาเอาเอาใหญ่เลย
โทษเลยจ็อบเลยโทษเลยจ็อบเลย
เห็นไหม